สวัสดีครับ อันนี้กลุ่มเดิมนะครับ ก็ แน่นอนอันนี้ผมเพิ่มบอร์ด Arduino มานะครับ ก็มันจะต่อเซ็นเซอร์ได้ได้เยอะขึ้นเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ น้ำนะครับ น้ำเนาะ คือ มีน้ำปุ๊บก็คือ มันจะขึ้นว่า yes เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้น้ำเปล่านะครับ ส่วนอันนี้น้ำส้มสายชู ขึ้นว่า yes ครับ แล้วก็ไอตัว ThingSpeak นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ นะครับ มันก็จะกลายเป็น ตัวนี้มันจะได้เป็นกราฟมา มันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ถ้าน้ำเอ่อถ้าน้ำไม่มีอะนะ เอ้ยถ้าน้ำมีอะนะ มันจะเป็นศูนย์นะครับ อันนี้มันเป็นกราฟเนาะ มันมันมามาได้เฉพาะตัวเลขนะครับ มันก็เลย เอ่อเอาเป็นตัวตัวอักษรไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้คือถ้าน้ำไม่มีเดี๋ยวมันก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย ส่วนความชื้นนะครับ ความชื้นตอนนี้เหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นี่ตัวความชื้นนะครับ ความชื้นเนาะเราจุ่มน้ำครับ จุ่มน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้คือความชื้นนะครับ moisture เนาะ moisture คือตารางที่สองนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ย โอเคนะครับ ถ้าเราเช็ดให้แห้งก็ความชื้นก็กลายเป็นศูนย์นะครับ ส่วน พระเอกของเรานะครับ ก็คือตัว พี เอช เนาะ นะครับ เห็นไหมครับ ความชื้นตกเป็นศูนย์ละนะครับ ตรงนี้ พี เอช นะครับ พี เอช พี เอช เดี๋ยวผมจุ่ม จุ่มน้ำเปล่าก่อน จุ่มน้ำเปล่าก็มีประมาณอ่าเนี่ย เจ็ดแปดนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจุ่มไม่ลึกนะครับ อย่างที่บอกไว้รอบก่อน ต้องจุ่มลึกๆอีกหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่น้ำส้มสายชูนี่ ขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับนี่ ส้มสายชูก็จะขึ้นประมาณนี้ ส้มสายชูขึ้นไปเยอะเลยนะครับ อันนี้มันบางไปหน่อยเพราะมันมีน้ำเปล่ามาปนนะครับ นะต้องจุ่มให้ลึกๆ จุ่มให้ลึก ประมาณนี้ครับอันนี้ไปลองเล่นเองนะครับ หาน้ำยาอะไรต่างๆมาเล่นเองน้ำยาที่ พี เอช ต่ำๆนะครับมาเอามาเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเลขเก้านี้มันมันไม่ได้เคลียร์หน้าจอเฉยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้เนาะ นี่นะครับ นี่ก็เหลือ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ ประมาณนี้เนาะ ThingSpeak ไปสมัครเองนะครับ เริ่มผสมเลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ตัว ThingSpeak นะครับไปสมัครมานะครับถ้าเกิดว่าใช้ไม่เป็นเดี๋ยวถามกันทีหลังได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับกลุ่มนี้